โอ้โห กูจะฆ่าคนแล้วโอ้โห ดับไฟ ผ่านเลยแล้วกัน
น่าจะเป็นแรมแล้วล่ะถ้าอย่างเงี้ย
ได้ยินเสียงปั่นจริงว่ะ
โอ้โห Bellatrix โนหนึ่งตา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 เอาหูได้แล้วหนึ่งคันนะ
วายผมได้ไอเทมดีมาแล้วอ่ะพ่อบ้านวาย ทำอะไรได้ไม่รู้ เอ้า
รีบกดทำไมบอก
เอาเฮ้ยเอาตายได้ไงวะน่ะโอ้โหสวยแล้ว
ยิงแล้วไปยิงโดนแฮร์รี่ตาย
เอาเขาเป็นวันเดอร์มอลเหรอ เอ้าสวยแล้วมึง impostor อีกคนนึงกูนี่สวยไหม
เก็บไอเทมอะไรไปครับอเล็กเก็บไม้เท้ากายสิทธิ์ไปครับทุกคนระวังอเล็กไว้
โอ้
แฮ่
บอกมาเลยว่าอเล็กจะฆ่าพี่ป่ะ
ฆ่าหมดอธิพายอะไรเนี่ย
ทุกคนผมต้องพึ่งไอเทมว่ะถ้าผมไม่มีไอเทมผมลำบากแน่นอน เย้ยหาไอเทมก่อน ดับไฟกัน โอ้โห มาร์คเบนซ์ โอ้โห <laughs> ยืนเป็นตับเลยภารกิจ หาไอเทม เฮีย ไม่มีใครอยู่ เฮียไม่มีใครอยู่เลย เฮียไม่มีใครอยู่เลย โอ้โหโอ้โหไอเทมก็ไม่มี มีคนมายืนมองผมทุกคนเมื่อกี้นี้ ต้อง mark ไปหมดวันเนี้ย ไปไม่เปิดสักที โอ้โห กูจะฆ่าคนแล้ว
โอ้โหทำไมถึงไม่ตายกัน
เฮ้ยไม่ตายกันเลยวะเนี่ยยิมเหลือคนเดียวไง
โดด
ท่อก็บ้าแล้ว
มีอเล็กยืนนิ่งๆนี่ใครไม่รู้ในเล็กเตอร์อะ
นี่น้องออมมี LAMPTAN เดินเข้ามาดูกับพี่จอน
ถ้าผมเป็นอิมนี่ตายเรียบร้อยแล้วเนี่ยคนเดียวผมก็ปาด
เอาพี่บอยออกก่อนปะล่ะทางนั้นน่ะ
แอน เฮ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ ย้ายไม่ได้ด้วย โอ้ว้าว โอ้ว้าวโอ้ว้าว โอ้ว้าวเอาแล้ว เฮ้ยโอ้โห yes เย้เย้เย้ เย้เย้โฮ ไปกันเลย <laughs> ปาดพี่บอยก่อนแล้ว โยเย เยโย
มันต้องอย่างนั้น
ศพอยู่หัวยาน
เฮ้ยหัวยานเลยเหรอโอ้
ยังมีไอเด็กสุพรรณอยู่
ใช่
โหทุกกรณีแล้วนะถ้าข้อมูลเข้าใครอะตอนเนี้ย
นี่อะไรอะอันนี้อะไรทุกคนนี่อะไรอะ
ศพอยู่หัวยานมีแค่พี่จีสติงกับอะไร
ว้า
เต็ม
เต็มกราฟ
เฮ้ยว่ะ ต้องเดินหาไอเทมรัวๆเลยทุกคนเฮ้ย เอา มาไอเขียวไว้แล้วมาไอเขียวไว้แล้ว โอ้โหคนที่ mark ไว้แล้วอ๋อคนที่ mark ไว้แล้วคือสามารถกดซ้ำได้ผมเห็นมันมีสิ่งเหลืองๆขึ้น อ๋อ ไปดับก่อนเดี๋ยวดับไฟก่อนดับไฟก่อนเดี๋ยวดับไฟก่อน ดับไฟ ปาดเลยแล้วกัน ไปก่อน เชี่ยตกใจนี่ต้องหาไอ้นั่นอุ้ย ภารกิจตามหาไอเทมของเรา อุ้ยศพอยู่ในเม็ดเบ
ฮะ
อเล็กเดินมาทางนั้นนั่นน่ะ
เดี๋ยวนะคิดก่อนว่าใครออกมาจากตรงนั้นมั้งตายแล้วมีใครเดินออกมาจากตรงนั้นมั้งน่ะจำไม่ได้ว่ามีคนเดินออกมาจากตรงนั้นน่ะผมเดินเล่นอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใครอะอเล็ก
ใครแต่ว่ามีคนออกจากตรงนั้นจริง
อันนี้พี่โคตรยังอยู่วะ แต่พี่โคตรยังอยู่อ่ะ
เชื่อ
เฮ้ยพี่โคตรเอาพี่โคตรยังอยู่ด้วยว่ะ
เอ้าทำไมอะ แปลก
ก็เมื่อกี้โดนนั่นไง
แล้วบอกมึงปาดแล้วเหรอไม่เหรอ
ไม่ใช่เขาโดนในนั่นไงลูกสนิทไงลูกสนิทไม่ใช่เหรอโดนลูกสนิทเกมที่แล้วไม่เหรอ
เอ้าผมโดนไปเหรอผมโดนไปเหรอตอนไหนอะ
โอ้โหมึงโดนไม่รู้ไม่รู้ตัวถามจริง
เฮ้ย
ทำไมต้องโดนมันหาย
เฮ้ยเขากลับมา
ใช่ผมเลยตกใจเลยพี่ขวดน่าจะมีข้อมูล
ขวดข้อมูลมาพี่
ไม่มีอะไรเลย
ข้อมูลบ้าอะไรตายเลย พี่ ใครมีแรงจูงใจในการฆ่าพี่ขวด
ทุกคนยังเห็นผมอยู่บน
เฮ้ยอยู่ไหวแล้ว
เห็น
ไหมเห็นอยู่ไหม
จริงๆมันต้องเหลือ5คนนะเนี่ย
โอเคผมจะบอกเลยนะว่า
พี่ขวดอีกรอบแล้วกันนะ เอาให้ชัวร์
คือ
อะไรอ่ะ
ต้องโหวตพี่ทำไม
ไม่รู้อ่ะพี่ไม่รู้จะโหวตใครนะ
เฮ้ยแต่อเล็กสงสัยน่ะ
ไอ้ LAMPTAN กับสงสัยผาย
ตายหรอก
ตายก็คือตายก็จะไม่ห้ามกลับมาโลกปัจจุบันเข้าใจไหม
เอา ผมไม่มีว่ะ ลูกสนิทอ่ะอยากได้ลูกสนิทอ่ะ ลูกสนิทอยากได้ลูกสนิท
โอ้ โอ้สภาพ
ใครดูกล้องเมื่อกี้เนี่ย
พี่เป็นคนดูเองอะ
จะบอกว่าพี่จีเห็นผมเดินไหม
เห็น
ผมเดินไปตรงไหนพี่
โอ้สภาพ
เข้ามาห้องกล้องแป๊บหนึ่งแล้วออกไป
ผมบอกว่าผมโดนสิง
อุ้ย
ก็ไปปาดพี่เบนซ์ ที่ reactor
ตอนแรกผมสงสัยอเล็กแต่อเล็กบทศพที่ไหนอะ
ผมอยู่ reactor เฮ้ย
น่าจะเป็นแรมแล้วล่ะถ้าอย่างเงี้ย
เฮ้ยผมบอกไว้ก่อนนะผมจุดธูปแล้วผมถามว่าใครเป็น impostor มึงก็ไม่ตอบกันที่พาย
อ๋อศพอยู่ MedBay ศพที่แล้วอ่ะผมสงสัยอเล็ก
เป็นเทอร์เมลนี่ว่ะ
ใช่ไง
skip
skip ก่อน
skip ก่อน skip ก่อน skip
เฮ้ยผมสื่อสารกับวิญญาณอยู่เนี่ยเฮ้ยตอบกูหน่อยดิเฮ้ยโอ้โห
อ๋อเดี๋ยวลองปาดจีติงดูคนอาจจะเป็นคนสุดท้ายอาจจะเป็นคนสำคัญคนสุดท้าย หาคนดูอะตอนนี้ผมหาลูกสนิทก่อนลูกสนิทเผื่อลูกสนิทอยู่ในห้องไฟ นี่วะ เผื่อลูกสนิทอยู่ในห้องไฟ ลูกสนิทลูกสนิทลูกสนิทเฮ้ยเบียร์ ลูกสนิทอุ้ย เอ้าเอาอะไรอ่ะ เอ้า ไอ้ตายได้ไงอ่ะทำอะไรอ่ะมิงกี้พี่มิงกี้ทำอะไรอ่ะ
<laughs> ผมเป็นคนปาดอเล็กเอง
โอ้โห
ผมสงสัยอเล็กแต่อเล็กไม่ใช่ impostor ครับ
ผมโหวตพี่มิงกี้แล้วพี่มิงกี้พี่มิงมาไกลแล้วพี่สุดๆแล้วพี่ขอบคุณครับ
อ๋อไกลมากไหมตั้น
ทำดีที่สุดแล้ว
ตั้นจะโกหกผมไหม
ว่ามาถามมา
ไม่ผมถามแค่นี้ว่าโกหกผมหรือเปล่าว่ามิงกี้เป็น im ผมไหม
ตอนแรกผมสงสัยอเล็กนะศพที่อยู่ MedBay แต่อเล็กอะโหวตศพพี่แล้วผมเลยเลิกสงสัยสรุปกลายเป็นมิงกี้อุ้ยถ้าพี่มิงคือถ้ามีมิงกี้อันนี้คือเหลี่ยมมากๆเลยนะ
แล้วผมถามพี่ ว่าพี่ปลอดภัย
มิงกี้โหวตเลย จำจี้ไม่เอาดีกว่าผมปั่นหัวก้อยดีกว่าก้อยมิงกี้หัว LAMPTAN
ได้ยินเสียงปั่นจริงวะ
ก้อยมิงกี้หัว LAMPTAN มันออกหัว
เอ้า
ผีครับคุณเคยมีความคิดว่าเฮ้ยมีคนสื่อสารกับคุณไหมถามแค่นี้
ใครสื่อสาร
ผีผมถามผีไม่คิดจะผมซื้อน้ำมันตะปาไปให้ไหม
เอาอ่ะ
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆหรือว่า stream สดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย